สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ฟ้าใส อรจิรา ภริยาผู้ว่าอุดร เฮทายาทมาแล้ว ท้อง สิบ สัปดาห์ ชาวเน็ตแห่ยินดี ฟ้าใส อรจิราประกาศข่าวดี สำหรับรักข้ามวงการ ฟ้าใส อรจิราแก้วสว่าง นักแสดงสาวจากสถานีโทรทัศน์ช่องแปด ภริยานายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เปิดภาพอัลตราซาวด์ตั้งครรภ์ สิบ สัปดาห์ หลังจากทั้งคู่คบหาดูใจกันมานาน สอง ปี และได้เข้าพิธีแต่งงานกันช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาค่ะเรียกว่าเป็นข่าวดีที่มาอย่างรวดเร็ว เมื่อคุณแม่ได้ไปตรวจครรภ์และนำภาพความยินดีมาฝากกับทุกคน โดยฟ้าใสได้โพสต์รูปภาพพร้อมแคปชั่นเผยว่า หัวใจเจ้าจิ๋วเต้นดังสุดๆค่ะ ต้องใจใหญ่เหมือนหม่ามี้แน่เลย ฮ่าฮ่าฮ่า แฮชแท็ก เข้าสู่วงการหม่ามี้มือใหม่ แฮชแท็ก สถานีต่อไปลุ้นเพศ แฮชแท็ก สิบ สัปดาห์ที่ตั้งครรภ์ในขณะเดียวกันชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความดีใจกับคุณแม่รวมถึงผู้ว่าอุดรเผยว่า ยินดีด้วยนะคะคุณแม่ รวดเร็วทันใจมาก ยินดีด้วยจ้า ยินดีด้วยกับท่านผู้ว่าและคุณฟ้าใสค่ะ ขอให้แข็งแรงทั้งแม่และลูกนะคะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ